สภาพกูยังไง อะไรคะ โอ้ไป เอา ไม่มี รอให้พี่เขา โอ้ครูอย่าทำหน้าแบบนี้สิ ผมดึงให้จบ
เอาเขาไม่ได้ผมแดงแดง เอาหยิบให้ ไปคิวแบมือคิว
เนี่ย เนี่ย จับมือจับมือ ไอ้สัส
<laughs> ไม่มีแล้วเหรอ <laughs> นึกว่าจะมีอะไรให้ <laughs> ไม่มีอะไรให้หรอ
ไม่ให้ครับ
ไม่อะไรเขาให้น่ะ
นี่ครับ
<laughs> ขอ1 บาท <laughs> ขอ1 บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาท 50 ตังค์
ไม่มีค่ะ
<laughs>
ไม่มีค่ะ
500
ครูคะหนูไม่เหลือสักบาทแล้วค่ะ
1,000 1,500
หัวใจค่ะ
2,000
มาเอาเหรอเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเอาเงินไปนะครับทาง ครับผม
<laughs> ว้าวน่ารักจัง มันต้องได้สักคนแล้ววะ
มีอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่มีอย่างอย่างอะไรไม่จะถ่ายครับจะถ่าย
มันต้องได้สักคนแล้ววะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
จ๊ะเอ๋
หนูไม่มีหนูมีแต่ผ้าผูกแขนเอาไหม
<laughs> เออ
หนูผูกแขนให้
ขอด้วย
<laughs> โว้ย
ว่าคู่อย่ามียังให้คู่
โอ้ <laughs>
อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้
ไม่ให้แล้วยังจะเอาอีก เออ มันน่าน้อยใจ
ครูคะเอาใหม่ค่ะหันหน้ามาใหม่
ครูขาโซนกันโซนกัน
เรารักกัน
ครูขาโซนกันแล้วก็ให้ลูกอมหนู
เรารักกัน
ให้ลูกอมหนูค่ะ
<chuckles> เขาให้ขอแสดงความยินดี ขอหน่อย ไม่ให้หรอก เขาให้มา เขา
โอ้มาเวียดว่า มันเป็นอะไร มิดครับเดี๋ยวจะแจ้งค่าของครับ
เออ
ไม่ เฮ้ยมึงครับนี่อยู่50 สตางค์
เออ2 สลึง 1 บาท
กูมาขอเลย
50 ตังค์
บุ้มบั่ม
25 ตังค์
ครับอยากกิน
ขอเนี่ยครับ
บุ้มบั่มพี่ครับขอกินหน่อย
200อ้าวได้10 บาท
ครับผม ไม่สำเร็จ
ขออภัยค่ะ